ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูดาวอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของนาฬิกาชีวิตนะครับ พูดถึงเรื่องการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย ซึ่งเราจะแบ่งเป็นอวัยวะด้านต่างๆนะครับสำหรับ session นี้หรือหัวข้อวันนี้ก็คือเวลาของตับนะครับ ตับคืออวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย ซึ่งเป็นเวลาของตับนั่นก็คือเวลาตี 1ถึงตี 3นะครับ ตับนับว่าเป็นอวัยวะที่มีขนาดใหญ่อันดับที่ 2 รองจากผิวหนังนะครับ และเป็นต่อมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกาย มีลักษณะนุ่มสีชมพูอมน้ำตาล ประกอบด้วย ทั้งหมด 4 พูนะครับ ตับจะอยู่บริเวณทางด้านขวาบนช่องท้อง และก็อยู่ใต้กระบังลม มีบางส่วนอยู่บนกระเพาะอาหาร พื้นผิวของตับจะถูกปกคลุมด้วยเยื่อบุช่องท้อง เพื่อลดแรงเสียดสีระหว่างอวัยวะนะครับ โดยปกติแล้วตับจะได้รับเลือดที่มีค่าออกซิเจนสูง เพื่อนำสารอาหารและสารเคมีอื่นๆ ไปใช้ในกระบวนการทำงานด้านต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาทราบหน้าที่ของตับนะครับว่าตับนั้นมีหน้าที่อะไรบ้าง หน้าที่หลักของเซลล์ตับก็คือการผลิตน้ำดีนะครับ ประการต่อมาตับมีบทบาทสำคัญในกระบวนการเมตาบอลิซึมของคาร์โบไฮเดรต ได้แก่ การสังเคราะห์น้ำตาลกลูโคสจากกรดอะมิโน กรดแลคติก หรือกลีเซอร์ การสร้างไกลโคเจนจากน้ำตาลกลูโคส และสลายโมเลกุลของไกลโคเจน เพื่อผลิตน้ำตาลกลูโคสออกสู่กระแสเลือดนะครับ ตับยังช่วยเปลี่ยนแอมโมเนียที่เกิดจากการสลายโปรตีนให้เป็นยูเรียที่ขับออกทางปัสสาวะ ตับกำจัดพิษของยาให้อยู่ในรูปที่ร่างกายสามารถขับออกไปได้นะครับ ผลิตสารที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือด และช่วยแปรสภาพของฮีโมโกลบิน เพื่อนำไปสร้างรงควัตถุน้ำดี ตับควบคุมกระบวนการเมตาบอลิซึมของไขมัน โดยเฉพาะการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์เพื่อให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่นะครับ ตับยังทำปฏิกิริยาทางเคมีต่างๆ เช่น หลั่งสารเมลาโทนิน เมื่อร่างกายหลั่งสารชนิดนี้มาก จะทำให้ความรู้สึกตัวลดลง อุณหภูมิในร่างกายลดลงเช่นกันนะครับ ตับทำหน้าที่เก็บสะสมวิตามินและเกลือแร่บางชนิด เช่น วิตามิน B12 ทองแดงและเหล็กนะครับ ในการดูแลตับนะครับ ในช่วงเวลาตี 1ถึงตี 3เนี่ย ถ้าเรานอนหลับพักผ่อนมากที่สุด ถ้าหากคุณได้หลับสนิทในช่วง 2 ชั่วโมงนี้ ร่างกายถือว่าได้พักอย่างเต็มที่ คุณจะตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสดชื่นนะครับ แต่ถ้าคุณนอนมากๆ จะทำให้มีการเสื่องซึม และคุณไม่ควรที่จะดื่มเครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์ ไม่กินยาพร่ำเพรื่อ เพราะสารเคมีจากยาจะทำให้ตับต้องทำงานหนักนะครับ และคุณควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้คุณนอนหลับได้สนิทมากขึ้น และนี่ก็คือเป็นวิธีการดูแลตับนะครับ เพื่อที่ให้ร่างกายของเรารู้สึกสดชื่นแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวคราวหน้าเรามาพูดถึงเรื่องอะไรคอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและสวัสดีครับ